สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Snap Review กับพี่ใหญ่กฤดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของตัวกล้อง Fujifilm X-S20 กล้องสาย Vlog ที่พัฒนาต่อยอดมาจากกล้องรุ่นยอดนิยมอย่างตัว Fujifilm X-S10 ด้วยการพัฒนาแบบก้าวกระโดด แต่ยังคงความโดดเด่นในเรื่องของการใช้งานง่ายแล้วก็ความคล่องตัวของตัวกล้อง ด้วยหน้าตาของตัวกล้องครับที่คล้ายกับตัว XS10 เลย แต่ว่า body ของเขาเนี่ยจะยาวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะยาวขึ้นมาอีก 1.7 มิลลิเมตรสาเหตุหนึ่งที่ body เนี่ยเขายาวขึ้นมาก็เพราะว่าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะติดพัดลมระบายความร้อนได้เหมือนกับ XS2 หรือ XS2S ก็จะช่วยให้ตัวกล้องเนี่ยทำงานวิดีโอหนักๆได้ดีขึ้น หน้าจอด้านหลังของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนครับหมุนได้รอบตัวแล้วก็ตัว grip เองเนี่ยจับได้ค่อนข้างเต็มไม้เต็มมือเลย ด้านข้างของตัวกล้องเองเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับการต่อไมโครโฟนครับ มีช่อง USB-C สำหรับการชาร์จ แล้วก็การส่งถ่ายข้อมูล มีพอร์ต HDMI แบบไมโครมาให้ด้วย ส่วนทางด้านขวาเองเนี่ยก็จะมีเป็นช่องหูฟังมาให้ ก็เรียกว่าพอร์ตใส่มาให้ครบเหมือนกัน ตัวช่องใส่ memory card กับแบตเตอรี่ครับจะอยู่ด้านล่างของตัวกล้อง ซึ่งตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่รุ่น NPW 235 ตัวนี้เป็นแบตตัวใหม่ของเขานะฮะก็ถ่ายได้นานขึ้นตามสเปคบอกว่าสามารถถ่ายได้มากสูงสุดถึง 800 ภาพต่อ 1 การชาร์จเลยทีเดียว เรียกว่าอายุแบตเตอรี่เองเนี่ยนะฮะนานกว่าตัว XS10 ขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัวเลย ในส่วนของน้ำหนักตัวกล้องครับเขาอยู่ที่ 491 กรัม เพิ่มมาจาก XS10 แค่ 26 กรัมเท่านั้นเองในแง่ของการพกพาหรือว่าการถือ vlog ก็เลยทำได้สะดวกแล้วก็ไม่เมื่อยมือด้วยครับ ตอนนี้พี่ใหญ่ก็มาลอง vlog ให้ดูด้วยตัวกล้อง Fujifilm X-S20 นะฮะ ตัวเลนส์ที่ใช้อยู่เนี่ยสังเกตว่าตอนนี้เลนส์กว้างมากเลยซึ่งจริงๆเนี่ยชูนิดเดียวเองนะฮะยังไม่ถึงแบบประเภทหนึ่งช่วงแขนด้วยซ้ำ ตัวเลนส์เป็นเลนส์8มิล f 3.5 ฮะก็คือเป็นเลนส์รุ่นใหม่ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยพอเอามาใช้กับตัว XS20 เนี่ยนะฮะ vlog ดีมากๆ เพราะว่าองศาการรับภาพของเขาค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ และพอมันเป็นเลนส์มุมกว้างเองเนี่ยเรื่องของการสั่นไหวก็ลดลง คือตอนนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่ใช้แค่ตัวกันสั่นในตัวกล้องนะครับ แล้วก็ ต่อไมโครโฟนนะฮะไมค์ก็ใช้เป็นตัวนี้ ซึ่งในแง่ของการใช้งานในการโฟกัสตัวกล้องทำได้ดีนะ ตอนนี้ก็เป็น eye focus อยู่ตลอดคือตัวกรอบเนี่ยก็จะขึ้นที่ หน้าอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ข้อดีของการใช้ตัว XS20 เอามา vlog เนี่ยก็คือตัวกล้องเองเนี่ยเขาน้ำหนักไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราถือ vlog เองเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเมื่อยมือเท่าไหร่ แล้วก็ตัว body เองเนี่ยนะฮะคือเขาก็ดีไซน์มาดีนะ คือพอเอามาใช้งานเอามาถือ vlog เองเนี่ยการจับเองเนี่ย grip ข้างหน้าก็ดีไซน์ออกมาทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลย หรือถ้าใครบอกว่าอยากจะ vlog ได้ถนัดมากขึ้น ก็อาจจะต่อเป็น ไม้ด้านล่างนะฮะเป็นตัว grip จับเองเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราสามารถจับถือตัวกล้องได้ถนัดมากขึ้นนะฮะแล้วก็ในแง่ของการใช้งานเองเนี่ยเท่าที่ลองใช้มาแบตเตอรี่เองของเขาก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคือแบตก้อนเดียวเนี่ยวันหนึ่งอยู่ได้สบายๆนะฮะคือเท่าที่ใช้เจ้าตัว XS20 เนี่ยต้องบอกว่า happy กับเขามากๆ ตัวกล้องน้ำหนักไม่เยอะครับ แล้วก็สมรรถนะเองเนี่ยในเรื่องของวิดีโอ โดยเฉพาะในเรื่องของวิดีโอเองเนี่ยก็ใส่มาให้ครบเหมือนกับตัวกล้องรุ่นใหญ่อย่างพวก XS2S อะไรแบบนั้นเลยนะฮะมี F-Log ด้วยตอนนี้พี่ใหญ่ถ่ายด้วยตัว F-Log อยู่ แล้วก็เดี๋ยวไปเกรดสี คือข้อดีของการถ่ายด้วย Log เองเนี่ยเราสามารถเก็บ Dynamic Range เก็บ พื้นที่ส่วนสว่าง แล้วก็พื้นที่ส่วนมืดได้มากขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวลองดูครับว่าคุณภาพของภาพออกมาเป็นยังไงครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งของกล้องรุ่นนี้ก็คือว่าตัว Dial Mode ของเขาเนี่ยนะฮะจะมีโหมด Vlog ที่แยกออกมาให้เลย ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เลยคือหยิบขึ้นมาเนี่ยกล้องตัวอื่นเขาไม่มีโหมด Vlog นะอันนี้เขามีโหมด Vlog มาให้ใน Dial เลยทำให้เราสามารถที่จะตั้งค่าตัวกล้องเกี่ยวกับการ Vlog ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เวลาที่เราเปิดโหมด Vlog มาเองเนี่ยนะครับที่หน้าจอก็จะมีเมนูพิเศษเกี่ยวกับการ Vlog มาให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้ง Self Timer การตั้ง Face Eye Detect นะฮะจะให้โฟกัสที่ใบหน้าไหม รวมถึงว่าเขามีฟังก์ชัน Product Priority ด้วย ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยนะฮะก็เอาไว้เวลาที่เรายกสินค้าขึ้นมา ตัวกล้องก็จะโฟกัสที่สินค้าให้โดยอัตโนมัติไม่ต้องเอามือบังหน้านะครับแล้วก็มีเรื่องของการเปิดปิดระบบกันสั่นมี High Speed Record รวมถึง Background Defocus Mode ที่จะช่วยละลายฉากหลังให้มากขึ้นด้วย ก็เรียกว่าเป็นโหมดที่สำหรับใครที่ทำ vlog หรือว่าต้องการถ่ายวิดีโอทำ live streaming เนี่ยนะฮะหมุนมาที่โหมดนี้ก็ใช้งานได้เลยสะดวกมาก ๆ ในเรื่องของการโฟกัสเองเนี่ยตัวกล้องก็มีโหมดที่เรียกว่า subject detection มาให้นะฮะซึ่งตรงนี้เราเลือกได้ครับว่าเราจะเน้นโฟกัสที่วัตถุอะไรจะเป็น animal จะเป็นนก จะเป็นรถยนต์ มอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นจักรยาน หรือเครื่องบินแล้วก็มีรถไฟนะฮะตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้ หรือจะปิดเพื่อให้โฟกัสที่ตัวบุคคลก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนความละเอียดของภาพครับตัวกล้องเองเนี่ยเขามาพร้อมกับเซนเซอร์ APS-C ความละเอียดอยู่ที่ 26 ล้านพิกเซล เป็นแบบ X-Trans CMOS 4 ซึ่งข้อดีของเซนเซอร์ X-Trans CMOS เองเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการที่ตัวกล้องเนี่ยจะให้ภาพที่มีความคมชัดมากกว่ากล้องที่ใช้เซ็นเซอร์แบบปกติทั่วๆไป ส่วนหน่วยประมวลผลในกล้องตัวนี้เองเนี่ยนะครับเขาจะเป็นหน่วยประมวลผลที่ชื่อว่า X Processor 5 ซึ่งตัวนี้ก็จะได้เรื่องของความเร็วในการประมวลผลครับ แล้วก็ช่วยให้เราได้ภาพที่มีคุณภาพสูง มีสัญญาณรบกวนหรือว่ามี noise ที่น้อย เรื่องของการบันทึกไฟล์ภาพนิ่งเองเนี่ยเขาบันทึกได้ทั้ง JPEG ได้ทั้ง HEIF ไฟล์แล้วก็ได้ทั้ง RAW นะฮะก็มี format มาให้ครบเหมือนกัน ตัวกล้องมีระบบกันสั่นมาให้ด้วยครับ ตามสเปคเองเนี่ย Fujifilm เคลมเอาไว้ว่า สามารถป้องกันการสั่นไหวได้สูงสุดถึง 7 stop ด้วยกัน แล้วก็เรื่องของความเร็วชัตเตอร์ครับเขาสามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่1ส่วน32,000 วินาที รวมถึงตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยนะฮะแน่นอนครับเขามีฟิล์ม simulation อันนี้เป็นจุดขายหลักของ Fujifilm ตัวกล้อง XS20 ก็มีฟิล์ม simulation มาให้ถึง 19 แบบด้วยกันครับ ตอนนี้มาลอง vlog แบบ low light ดูบ้างนะครับ ใช้ตัวกล้อง Fujifilm X-S20 ดูว่าเวลาที่ vlog ในที่แสงน้อยๆนะฮะคุณภาพของภาพออกมาเป็นยังไงบ้าง เห็นข้างหลังนี่ก็ไม่ต้องบอกก็คงจะทราบนะฮะว่าตอนนี้พี่ใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ใช้งานกับตัวกล้อง XS20 โหมดที่ใช้อยู่เองเนี่ยก็จะเป็นตัว Vlog Mode เลย ซึ่งอันเนี้ยนะฮะทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวก คือตอนที่จะถ่ายภาพเราก็หมุนไปโหมดถ่ายภาพเลย ตอนที่จะหมุนมา Vlog เราก็บิดมาที่ Vlog แล้วก็เริ่ม Vlog ได้เลย เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้จะเป็นเสียงจากไมโครโฟนหัวกล้องนะครับ ลองดูว่าคุณภาพของเสียงคุณภาพของภาพเองเนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของระบบโฟกัสเองเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็น Eye Detect อยู่นะ ก็คือโฟกัสที่ดวงตา ดูที่จอของกล้องตอนนี้เองเนี่ยเขาก็จับที่ดวงตาของพี่ใหญ่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งอันนี้ค่อนข้างสะดวกครับ แล้วก็เท่าที่ลองใช้งานมาตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยเขาโฟกัสค่อนข้างที่จะเก่งเลย เพราะฉะนั้นในแง่ของการเอาไปทำงาน vlog หรือว่าเอาไปถ่ายวิดีโอนะฮะเรื่องโฟกัสเนี่ยค่อนข้างที่จะไว้ใจได้แม้กระทั่งตอนนี้ที่แสงเริ่มน้อยแล้วนะครับ การโฟกัสของตัวกล้องก็ยังทำได้ค่อนข้างดีอยู่ครับ ในส่วนของงานวิดีโอเนี่ยนะครับตัวกล้อง Fujifilm X-S20 ก็สามารถบันทึกวิดีโอได้ไฟล์ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 6K 30 frame per sec หรือถ้าบันทึกเป็น 4K ครับเขาจะบันทึกได้สูงสุดที่ 60p 422 10 บิตในตัวกล้องเลย ซึ่งอันนี้เรียกว่าดีงามมากๆสำหรับคนทำวิดีโอ เพราะว่าการบันทึกไฟล์ 10 บิต 422 ได้ในตัวกล้องเนี่ยต้องบอกว่ามีกล้องไม่กี่ตัวที่ทำได้ ใครที่จะเอาไฟล์วิดีโอไปทำงานตัดต่อเอาไปทำ color grading ก็สามารถใช้งานได้สบายๆ ในเรื่องของไฟล์วิดีโอเองเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่า Fujifilm เนี่ยเขามีจุดแข็งอยู่แล้วในเรื่องของสีสันในเรื่องของ film simulation ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็ยังทำงานได้แบบนั้น จุดเด่นอีกอย่างของตัว XS20 ก็คือว่าเขาสามารถจะต่อสาย USB-C เข้าไปที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้สายเส้นเดียว สามารถที่จะทำ live streaming ได้เลย ไม่ต้องต่ออุปกรณ์เสริม ไม่ต้องใช้ตัวกล่อง capture แค่มีสายเส้นเดียว ไฟล์ที่ได้ก็จะเป็นไฟล์ในระดับของ 4K 60p ด้วย เพราะฉะนั้นใครจะเอาไปทำ live streaming เนี่ยนะฮะตัวกล้องตัวนี้เรียกว่าเหมาะมากๆ รวมถึงว่าไฟล์ภาพที่ได้เนี่ยก็มาทั้งภาพแล้วก็มาทั้งเสียงด้วย ในเรื่องความเร็วในการโฟกัสครับเท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองใช้งานเองเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโฟกัสในส่วนของภาพนิ่ง หรือวิดีโอจะโฟกัสใกล้จะโฟกัสไกลจะโฟกัสในที่แสงน้อยเนี่ยตัวกล้องทำได้ผ่านแบบไม่มีปัญหาครับจับโฟกัสได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลย การจับถือตัวกล้องเองเนี่ยหลังจากที่ได้ใช้งานจริง ก็ต้องบอกว่าตัว grip เนี่ยดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีครับแล้วก็มี space เหลือให้นิ้วอยู่พอสมควร พี่ใหญ่เอาไปใช้งานไม่ว่าจะไปที่ญี่ปุ่นไปที่มาลดีฟไปสิงคโปร์เองเนี่ยตัวกล้องเอาไปลุยได้แบบสบายๆไม่ต้องห่วงเรื่องของอุณหภูมิด้วยนะฮะตัวนี้เอาไปลุยหิมะมาให้แล้ว แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างทนแล้วก็วิดีโอเก่งครับในเรื่องของไฟล์ภาพนิ่งเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี รวมถึงว่าตัวเลนส์ของ Fujifilm เองเนี่ยก็มีให้เลือกใช้งานได้เยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ค่ายเอง หรือว่าจะเป็นเลนส์ของ Third Party เพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นในการทำงานเนี่ยเรียกว่ายืดหยุ่นมากๆนะฮะแถมแบตเตอรี่ของเขาเองเนี่ยก็มีความอึดขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัว ถ้าถามว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับใครเนี่ยพี่ใหญ่ว่าใช้งานได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว content creator เอง คนทำ YouTube คนทำ TikTok หรือว่าจะเป็นคนทำ Facebook หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ทำ live streaming อันนี้สะดวกมาก ๆ เพราะว่าต่อสายเส้นเดียวใช้งานได้เลย หรือจะเป็นสายถ่ายภาพท่องเที่ยวนะครับ สายคาเฟ่สายถ่าย street นะฮะตัวกล้องก็ทำงานได้ดีแบบไม่มีปัญหา เรียกว่าถ้าใครอยากได้กล้องที่มีความคล่องตัวสูงๆ อยากได้ไฟล์คุณภาพดี แล้วก็เก่งทั้งในเรื่องของภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอ โดยเฉพาะการทำ vlog เนี่ยพี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว Fujifilm X-S20 ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ